ยูโรป้าลีกวันนี้ สาม คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางการเรียนทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ และใครที่อยากได้เพิ่มเติมตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเรามาจัดให้นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของแนวทางเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับผมก็ดูในเรื่องของทั้งในเรื่องของปารีสเองนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของบาเยิร์นเองโอ้โหดูบอลแทบจะง่วงครับเล่นกันแบบไม่เอาทรงเลย ถึงจะผ่านมาได้คู่หนึ่งครับแต่บาเยิร์นก็โดนไปแล้วนะครับผมส่วนอีกหนึ่งตัวครับสำหรับในเรื่องของฟิออเรนติน่าครับใครได้ดูเกมเมื่อคืนก็น่าจะรู้เลยฟิออโดนนำอยู่แต่ก็ยังถ่วงเวลาผมก็งงเหมือนกันว่าเขาอยากแพ้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอก็ยังไม่เข้าใจกับในเรื่องของทีมฟิออสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้นะครับผมในเรื่องแนวทางในกลุ่มสำหรับในเรื่องโครงการสี่ของแชมป์ชิปอังกฤษที่ผมจัดให้นะครับผมก็บอกเลยว่าได้ยิ้มหวานอย่างเต็มปากใครที่อยากเห็นผลงานดูครับ เป็นไงครับสำหรับในเรื่องของชุดโครงการสีของเรานะครับผมก็บอกได้เลยว่ากินกันเต็มๆนะครับก็ดีใจกับคนที่ได้ติดตามด้วย แล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะจัดให้ก็เป็นในเรื่องของศึกยูโรปาลีกคัดเน้นๆเลยนะผมสามคู่นะครับที่เราจัดให้เปิดหัวไปที่คู่เฟเยนูร์ดครับเปิดบ้านต้อนรับกันมีกับทาง เอ เอส โรม่านั่นเองนะครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเคยเจอกันมาบ่อยมากนะผมและส่วนมากมักจะเป็นเกมเจ้าบ้านครับเจอกันมาเนี่ยเป็นเกมเจ้าบ้านที่ผ่านไปได้ครับในปี สองพันยี่สิบสาม หรือในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นในเรื่องของทางเฟเยนูร์ดครับเล่นในบ้านก็ชนะโรม่าไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโรม่าเล่นในบ้านเองนะครับผมก็ชนะทางเฟเยนูร์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งเท่ากับว่าในเรื่อง head to head เนี่ยแอบดูสูสีครับแต่ต้องบอกว่าฟอร์มณปัจจุบันของทางเฟเยนูร์ดเองแล้วนะผมก็ถือว่าดูโดดเด่นมากๆครับโดยการที่เจ็ดเกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยโดยการที่ชนะไปห้าครับเสมอไปสองถือว่าฟอร์มดูโดดเด่นอย่างมากและเกมในบ้านเหมือนกันครับในเรื่องของการเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ยเขาชนะไปถึงห้าครับเสมอไปสองครับนัดล่าสุดชนะทางสปาร์ตักล็อกเตอร์ดัมมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นั่นเองกับกับทีมเยือนอย่างทาง เอ เอส โรม่าครับจากการที่เปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับผมก็เพิ่งแพ้อินเตอร์มิลานเพียงแค่นัดเดียวก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะผมกับการทำทีมของเดเน่เล่เดรอสซี่นั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกว่ากับในเรื่องของรูปแบบทีมรูปแบบเทคนิคเนี่ยก็อาจจะเป็นในรูปแบบเดิมครับแต่เดรอสซี่เนี่ยเขามีเรื่องของการปลุกใจที่ดีอยู่แล้วถ้าให้มองในเรื่องก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาผ่านมานะครับผมชนะในเรื่องของอัลซาบับครับซาแลนิตาน่าหรือจะเป็นในเรื่องของกายารีเองนะครับผมก็ทางโรม่าผ่านมาได้นะครับแต่มาดูในเรื่องตัวความพร้อมครับก็ต้องบอกว่าโรม่าวันนี้มาแบบขุมกำลังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกับกันกันในเรื่องเฟยนูร์ดครับที่ขาดปัญหาหลักๆในเรื่องแดนกลางและก็แนวรับครับแนวรับเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่มีตัวเปลี่ยนสำรองเลยนะครับผมเท่ากับว่าความพร้อมของทางเฟยนูร์ดเนี่ยแอบดูย่ำแย่อย่างมากครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าทางเฟยนูร์ดเนี่ยต้องมาเจอทีมอย่างโรม่าถามว่าเป็นเกมยากไหมยากอยู่แล้วครับจากการที่ตัวนักเตะตัวเองไม่พร้อมเนี่ยและอีกอย่างคือโรม่าครับเขาก็หวังมาแค่เสมออยู่แล้วนะครับผมก็ชนะได้เขาก็ชนะแหละแต่ว่าอย่างน้อยคือผมมองว่าโรม่าต้องมาเอาอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับผม ส่วนคู่ที่สองครับที่ผมไปจัดให้ก็เป็นในเรื่องของชัคตาร์โดเนตครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางโอลิมปิกมาร์เซยนั่นเองชัคตาร์โดเนตครับกับมาร์เซยเนี่ยเคยเจอกันครั้งหนึ่งก็คือในปี สองพันเก้า เลยนะครับผมก็เป็นศึกบอลยูโรปาลีกนี่แหละและในปีนั้นนะครับผมเป็นชัคตาร์โดเนตตบทั้งไปทั้งกลับเลยนะผมเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะได้ สองศูนย์ บุกไปเยือนทางโอลิมปิกมาร์เซยก็ชนะมาได้ สองหนึ่ง ก็ถือว่าเป็น head to head ที่ดูคมขาดอย่างมากนะครับแต่มันเป็นปี สองพันเก้า เลยนะปัจจุบันนี้ถามว่า ฟอร์มของชัคตาร์โดเนตเองก็แอบดูย่ำแย่ครับสี่เกมแล้วนะครับผมที่เขาไม่ชนะใครโดยการที่เสมอไปสองและแพ้ไปสองครับแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยถามว่าดูดีไหมก็สองเกมหลังสุดเนี่ยเขาชนะมาสองนัดติดครับโดยการที่ชนะทางชนะเมตาลิตมาครับกับทางเวเลสมิดเน่นะครับผมแต่ที่เหลือเขาก็ฟอร์มก่อนนั้นก็ยังดูจืดๆอยู่เหมือนกันนะครับผมกลับกันกับในเรื่องของโอลิมปิกมาร์เซยครับถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหมนะผมก็ช่วงหลังนี้ก็แอบดูแย่ครับห้าเกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่เจอชัยชนะเลยโดยการที่เสมอไปสี่ครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งแต่ถ้ามองในเรื่องมาตรฐานเกมไปเยือนของทางมาร์เซยแล้วนะครับผมก็ดูย่ำแย่นะสำหรับในเรื่องเกมไปเยือนครับเสมอไปสองแพ้ไปสองแพ้กับโอลิมปิกลียงครับเสมอแลนนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของการบุกไปเยือนไบรตันเองนะครับผมก็แพ้มาแต่ต้องบอกว่ามาตรฐานทีมเนี่ยในเรื่องของชื่อชั้นทีมก็ต้องพูดตามตรงว่ามาร์เซยดูดีกว่าอยู่แล้วนะผมเพราะว่าในชื่อชั้นลีกเนี่ยมันมีความห่างอยู่ครับเพราะว่าทางมาร์เซยเนี่ยเขาอยู่ในห้าลีกใหญ่นะครับส่วนในเรื่องของทางชัคตาร์โดเนตเองอยู่ในลีกรองครับมันก็เลยอาจจะมีเรื่องของข้อได้เปรียบครับกับในเรื่องของการที่เจอทีมที่มันขับเคี่ยวมากกว่าทีมที่มันแน่มากกว่าและวันนี้ทางโอลิมปิกมาร์เซยครับอย่างน้อยเขาต้องบุกไปเก็บชัยให้ได้ครับต้องอย่างน้อยหนึ่งประตูต้องมีให้เห็นครับถ้าจบเสมอเนี่ยไม่เพียงพอครับแล้ววันนี้ทีมอย่างชัคตาร์โดเนตจะชนะได้ไหมผมมองว่าแอบยากหน่อยถึงจะเล่นในบ้านครับแต่ผมมองว่าโอลิมปิกมาร์เซยทำได้ครับแต่ถ้าให้มองอีกช่องทางหนึ่งผมก็มองว่า จิ้มไปที่โอลิมปิกมาร์เซยหรือสกอร์สูงมาแล้วกันนะครับ แล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมไปจัดให้นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็เป็นในเรื่องของเอซีมิลานครับที่ตกมาที่อยู่ใน group of death นะครับต้องยอมรับว่าไม่ได้แปลกครับกับการที่เอซีมิลานตกมาเพราะว่าในสองทีมที่เหลือเนี่ยก็มีทั้งดอร์ทมุนด์และก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่ผ่านเข้ารอบไปครับแล้ววันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางแรนครับก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่ครับและคู่นี้เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกต้องบอกว่าฟอร์มของเอซีมิลานเนี่ยห้าเกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่แพ้ใครครับโดยการที่ชนะไปสี่ครับเสมอไปหนึ่งเสมอกับโบโลญญาครับชนะนาโปลีหรือจะเป็นทางโฟชิโอเน่ก็ผ่านมาได้ครับแล้วก็เกมในบ้านสามเกมหลังสุดครับก็ชนะทางโรม่ามาแล้วผมที่เราอย่างเห็นแบบว่าเจอทีมใหญ่อย่างชัดเจนเนี่ยก็คือการที่ชนะโรม่ามานั่นเองกลับกันนะครับผมกับในเรื่องแลนครับสี่เกมหลังสุดแล้วที่เขาชนะติดต่อกันและเขาไม่แพ้ใครมาแล้วแปดเกมติดครับเพียงแค่เสมอไปสองนัดก็ถือว่าฟอร์มของทางทีมเยือนอย่างแลนเนี่ยดูดีมากๆครับแล้วก็เกมไปเยือนเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะมาห้านัดติดโอ้โหต้องบอกว่าแลนฟอร์มร้อนแรงกว่ามากครับและกระแสที่มันเปิดมาถามว่าเอซีมิลานเนี่ยแอบเปิดมาเบาไหมนะผมก็แอบเบาครับไหลลงด้วยนะครับผมเพราะในเรื่องตัวความพร้อมอาจจะมีในเรื่องของแนวรับที่มันยังไม่พร้อมแบบเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ในเรื่องแนวรุกเนี่ยอาจจะมาเต็มแต่ต้องรอลุ้นครับว่าทางชิลูหรือจะเป็นในเรื่องของเลอาวันนี้จะโชว์ฟอร์มได้ดีมากแค่ไหนครับแต่ผมมองว่าเล่นในบ้านยังไงเอซีมิลานก็ต้องเอาไว้ก่อนต้องตุนไว้ก่อนสัก หนึ่งถึงสอง ประตูครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางเอซีมิลานได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จับไปสามคู่ครับตัวแรกก็มองไปที่ทางเอสโรม่าครับตัวที่สองมองไปที่มาร์เซยหรือสกอร์สูงและตัวที่สามมองไปที่ทางเอซีมิลานใครที่ชื่นชอบก็อันดับแรกนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ